ฮีโมโกลบิน A1C เข้าใจใน1นาทีครับฮีโมโกลบิน A1C ที่ตรวจมาเนี่ยค่าสูงปรี๊ดเลย แสดงว่ากินน้ำตาลกินแป้งเยอะมากใช่ไหมช่วงนี้ ใช่ครับฮีโมโกลบินคือเม็ดเลือดแดง A1C คือโปรตีนที่อยู่ในเม็ดเลือดแดง A1C จะถูกทำลายออกมา ถ้าเรามีน้ำตาลมากเกินไป น้ำตาลก็เลยออกมาทำลายโปรตีนที่ชื่อว่า A1C ซึ่งก็คือเซลล์ดีๆนี่เอง พอน้ำตาลเข้าไป เซลล์ก็เริ่มเหี่ยวเริ่มแห้ง และถูกทำลายทั้งหมดเลย ค่าฮีโมโกลบิน A1C นะครับ ถ้ามากกว่า 6.5% แปลว่าท่านเป็นเบาหวานแล้วครับ แต่ถ้าคนปกติทั่วไปเลขอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ต้องต่ำกว่า 5.7 มั่นใจว่าหลายๆคนคิดว่าเดี๋ยวจะไปตรวจเลือด แต่ไปงดแป้งคุมอาหารสัก 3-4 วันก่อนดีกว่า ผลเลือดจะได้ดูดี บอกเลยว่าไม่มีผลครับ เพราะว่าค่านี้ดูค่าน้ำตาลในช่วงระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าห้ามกินแป้งหรือกินคาร์โบไฮเดรตเลย แต่ความหมายคือกินได้ครับ แต่อยู่ในป